เนาะโอ้ยังมีอยู่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะครับผมวิธีเปลี่ยนการ ทัดการคัดการเบรกครับ <laughs> พอดีได้คอนเทนต์เลยพี่โอ้นี่ใช้อันนี้เบอร์เท่าไหร่
อันนี้เป็นเบอร์ผมก็ไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไรนะหกเหลี่ยมผมก็ลืมแล้ว
อ๋อครับผม อ๋อ <laughs> เบอร์เล็กนะพี่
ครับเบอร์น่าจะเป็นเบอร์ 3มั้ง
ครับ
เบอร์ 2เบอร์เป็นเบอร์ 5มันก็จะใหญ่กว่านี้
อืม ครับผม
ดัดแปลงใส่เอา
ครับ
นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก
อ๋อครับผม
ก็จะได้อยู่นะถ้ามัน
ครับ
ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันพอได้อยู่
อืม ครับผมบิงสิบเด้งวะพี่ <laughs> ครับ
นะ สปริงเราก็ เด้งก็ไม่เป็นไรตัวนี้มันใส่ได้อยู่
อ๋อครับข้างนี้ก็มีสปริงพี่
มันไม่เหมือน
<laughs> อ๋อถอดแค่ตัวนี้ก็ได้นะพี่นะ
ครับ
โอ้ได้การ
ดัดแปลงใส่นิดหนึ่งก็พอได้
อ๋อเพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกันนะครับ
ครับมันเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ เราก็ปรับหาระดับ
โอ้สวยเลยนะ ครับ
ได้เหมือนเดิม
โอ้แจ๋วเลยพี่
ตัวนั้นก็ถอดทั้งชุดเลยเนาะ
ครับผมแมนพี่
ก็ถอด
ถอดทั้งชุดเลย
แล้วก็มันเหมือนเดิมครับ
ครับ แล้วก็ขันนี่นะพี่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็หมุนๆครับ โอ้รายการเลยครับพี่โอ้ง่ายๆเลยนะครับ
ครับ ตัวนี้เราก็เฮ้ยมันปรับไม่ได้นะ
อ๋อครับผม
ปรับไม่ได้นะ
ครับ
มันไม่เหมือนกับตัวนั้น
อืมครับผม
สปริงมัน
นี่มันเอาไว้ปรับเวลา เบรก
โอ้ขันพอตึงๆก็ ขันพอตึงๆนะ
อ๋อครับ
ขันนั้นปรับได้อยู่แล้วก็
อืมครับผมครับ
ปรับระดับเอาตัวนี้ขันพอตึงๆแล้วก็พอแล้ว
โอ้ ครับมันจะหลุดไหมวะพี่
มันต้องถ้าเกิดว่าเราขันเข้าอีกก็มันก็จะแน่นนะ
อ๋อ ครับ
มันแน่นไปเลย
อ๋อครับผมแน่นมากก็ไม่ดีนะพี่
ครับมันปรับไม่ได้ไง
อืมครับผม
ตัวนี้ก็พอได้แล้ว
อืมครับกลัวอย่างเดียวกลัวมันหลุด <laughs>
นี่ก็หาน็อตใส่อย่างเดียวตัวนี้ก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยเนาะ
ครับผม อืมครับผม
ตัวนี้เอาทั้งชุดเลย
ครับเปลี่ยนได้ไหมครับ
ได้
โอ้นี่เป็นคัดนะครับอ๋อนี่ ข้างนี้น่าจะเป็นคัดนะครับอ๋อถ้าปรับนี่มันก็ดีดออกไปไกลขึ้นอ๋อครับผม
ครับ เป็นแบบของแต่งอ่ะ
อ๋อครับอ๋อ ก็ไขควงไขออกนะครับพี่
ครับไขควงแสก
ครับผม
ไขออก
ก็ไขไปเรื่อยๆครับ
โอ้
ง่ายๆเลยนะพี่
ครับง่ายๆง่ายๆ
ง่ายๆนะ สุดยอดเลยพี่ <laughs> ว้าว
อันนี้ก็ปรับ
ครับ
ระดับเอาเหมือนกันเวลาเราปรับ
อ๋อครับผม
ก็ปรับ
ครับ
ไปปรับมาได้หมุนได้หมุนเล่นได้
อืมครับ ถ้าปรับเบอร์ยิ่งไกลก็มันก็ยิ่งห่างนะครับ
ครับแล้วก็ยิ่งหา
ผมก็ว่าอายุเขาทำไว้อย่าง <laughs> เพิ่งมาค่อยได้เพิ่งมารู้อะไม่ค่อยได้ปรับ
โอ้ ถ้าเราคันแน่นมันจะบีบนะเป็นคางเผลอๆแตกด้วย
อ๋อ ครับ โอ้ต้อง
คันพอ
พอประมาณนะพี่
แน่นๆครับก็พอประมาณน่าได้หรอก
อ๋อ
ไม่หลุดง่ายหรอกผมว่า
ครับผม
นี่ก็ปรับระดับเอา
ครับผม
ผมฉีดตัวเหล็กให้นะ
ครับผม โอ้ได้การเลยพี่ แจ๋ว มีที่ฉีดโซ่ไหมครับพี่
ไม่มันเป็นตัวเหล็กกันสนิม
อ๋อ
เราใช้แบบนี้ก็ได้ว่า ไม่อยากให้
อืมครับผม
กลัวเบรกมันมีปัญหา
ครับแต่ขาตั้งก็เอาขึ้นยากขนาดพี่ผมต้องฉีดโซ่แรก
ครับขาตั้งนี่เหรอ
ครับผมฉีดไปแล้วรอบหนึ่ง
ฉีดไปแล้ว
ถ้าเกิดน้ำยามันหายไปปั๊บมันก็จะมาฝืดอีกเหมือนเดิมผมงงขนาดนี้หรือว่ามันต้องคลายน็อตออกพี่ เป็นเพราะน็อตมันแข็งหรือเปล่าพี่
ตัวไหน
เอ้ขาตั้งนะครับ
ขาตั้งเลย
ฉีดน้ำยานี่ได้เลยพี่แต่พอเวลานานๆไปน้ำยาหมดฝืด
เดี๋ยวก่อน
ครับผม
ใส่ตัวตะบิใส่
อ๋อครับผม
น้ำมันนิดนึง
ครับ มีน้ำมันโซ่ไหมครับพี่
อันนี้น้ำมัน
อ๋อครับ
น้ำมันเครื่องทั่วไปเรานี่แหละ
อ๋อครับ
อันนี้ก็เก็บไว้เหมือนเดิม
ครับ มันใส่โซ่ได้ไหมครับ
เดี๋ยวผมใส่รถให้
ครับ แต่ก็เตะเกียร์ยากรุ่นเนี่ย สุดๆอ๋อครับผม
มันรถ BTS นะครับ แต่ว่า
เนาะพี่ โอ้โหสวยงามครับ สุดสุดสุด โอ้ โอ้สวยงามครับผมมีที่ฉีดโซ่ไหมพี่
มาแล้ว ที่ซีโซ่ไม่
เอาแบบ
มีแล้วต้องตามร้านตามร้านไอ้
น้ำอ๋อครับ อ๋อครับ
ร้าน สาขาคนประเสริฐก็ได้ครับมี
ครับ แบบ แบบพวกน้ำมันเครื่องฉีดก็ได้ครับแบบอยากให้มันลื่นๆอ๋อครับ
มัน โห ใส่น้ำมัน
ครับผม
ใส่อะไร
ครับผม
มันเป็นโอลิงนี่หว่า
อืม ตอนนั้นเอาไปเปลี่ยนโซ่
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อครับผมไม่ได้นะพี่นะ
เพราะว่า มันต้องใช้น้ำยาของมันอ่ะ
ครับ อ๋อครับผม
มันเป็นพวกโอลิงถ้าเกิดว่าเราใช้โซเน็กมัน
ครับผม
ลูกยางมันจะบวมพวกโอลิงมันจะบวมง่าย
อ๋อครับผม มันก็จะมีเสียงอยู่
ครับก็คือใช้ต้องใช้ของมันเลยดีสุด
อ๋อเนาะพี่
ประมาณ